เศรษฐีนอนรอในกระเป๋าแล้ว รวยเงินอยู่ไหนเนี่ย รวยเงิน พี่ดีกินข้าวให้อิ่มลูก แน่แน่ ถ้าจะเข้าก็เข้าคนละตะกร้าไปเลยอย่ากวนกันลูก แน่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  เอ๊ะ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  แน่แน่แน่ ทอง นี่ไงลูกตะกร้านี้นี่ของหนูอะ ตีกันอย่าตีกันอย่าตีกัน เออ แน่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  รวยทอง หนูไปเข้าตะกร้าโน้นเนี่ยนี่ตะกร้านี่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 ของหนูนี่เข้าไปเลย แน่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 แม่มองอยู่นะ เอ้า เอ้าเอ้าเห็นไหมพี่ดี